คลุกแหนมคลุก ตามรสชาติที่มักปรุงเอาเลย มีแหนมทำเอง เข้าเตาอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะบี้ให้ละเอียดนิดนึงแหนม จากนั้นก็เอาแหนมมาใส่เอาหนังไหมล่ะ <laughs> หนังหลายๆมันแซ่บดี พริกป่นใส่เข้าไป บีบบักนาวเปรี้ยวๆเลย ใส่อีก บ่ต้องย้านมือเปื้อนใส่ถุงมืออยู่ นี่ ใส่หอมลงไปเลย นี่ แซ่บๆค่ะ เสร็จแล้ว ข้าวปั้นแหนมคลุก ยั่วๆ แซ่บๆ นำกัน ผักมาเป็นสวน